หนึ่งจ้อน ก็เพื่อ ให้มันหูปริมาณมาได้ครับ เราก็จะ มันหูปริมาณว่าเราจะใจเราแปลงนี่ประมาณสักสองจ้อน อาจจะนักไปเหมือนกัน ก็มากะคร่าวๆครับแต่บางทีมันนักกว่านั้น อ่าสองจ้อนละ ก็เพื่อให้มันได้ ปริมาณในการว่านอนุวัตผสมทรายเข้าไปครับ ประมาณ ใจเอา ก๊อกตวงเข้าไปประมาณสัก ก๊อกกึ่งเพื่อมัน ข่อยนะครับเนาะ มันข่อยแปลงกันนั้นเราก็จะผสมครับ ผสมเม็ดผักกาดกับทราย ถ้าว่ามันเป็นทรายแห้งจะดีแหมหน่อย นี่ก็คลุกพันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหว่านกันครับ มาหว่านแปลงต่อไปเลยว่าจะ มาว่าจะหว่านแล้วเนอะ เตรียมแปลงแล้วก็จะหว่าน จะหว่านแล้วเนอะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาธรรมในวัดเกิดเมิน ในปาธรรมชมมา ทำสวนครัวสักน้อย ภายในบริเวณ บ้านปีสาว ลุงวัดมีพื้นที่อยู่ว่างๆนี่ ลุงวัดจะขึ้นฮอนหว่านผักกาด เอาถางหญ้าออกไป ลุงวัดจะขุดดินแล้วก็จะหว่านผักกาดสักแปลงสองแปลง เดี๋ยวเอาไปพอ เจอลุงวัดหว่านผักกาดมาพร้อมกันแล้วครับ หยุดแต่ว่าแล้วว่ะมาวันนี้ว่ะ นอนแล้วว่ะ ก็คือเมื่อเมื่อ อนุวัตขุดดินเรียบร้อย พรวนดินเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแปลง ขึ้นแปลงแล้วเราก็จะหว่าน วันแรงนี่จะได้ประมาณสักสองสามแปลง พอดีมีหลานบ่าวมาช่วยตัว หลานบ่าวก็มาช่วยตั้งนี้ก็ได้นี่กิม เอาเอาอันนั้นเคาะเคาะไปเหี่ยเอาจนถึง จนถึงขอบเนี่ยขอบบ่ฟักนี่ วันนี้หลานบ่าวมาช่วยตัว เดี๋ยวเราจะขึ้นแปลงกันเนาะ เราจะขึ้นแปลงกัน ว่าจะขึ้นแปลง เหมือนว่าเตรียมแปลงไว้ละ อะไรสองแปลงละตอนนี้ขึ้นแปลงเรียบร้อย สับดินให้มันละเอียด วันนี้ก็จะ ปกติเขาจะต้องตากดินไว้ก่อน แต่วันนี้วัดขึ้นแปลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะหว่านเลย ได้สองแปลงละ สองแปลงดีๆงามๆกันเดียว อนุวัดจะผสมเจี้ยผักกาด เขาก็จะ เอาเอาหว่านในแปลงเลยทันที แล้วก็ จะแปลงเอาแปลงต่อไปสักสองสามแปลง ก็เย็นนี้คงจะได้ประมาณสักสี่แปลง เดี๋ยวเราจะหว่านสี่แปลงก่อนเดี๋ยวผสม เจี้ยผักสักกำกันเนอะสำหรับเม็ดพันธุ์ผักกาด ก็เป็นเม็ดผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดจ้อนกวางตุ้ง วัดเก็บไว้รักษาไว้เมื่อปีที่แล้วล่ะ ปีที่แล้ววัดปลูกไว้ไว้ในบ้านแล้วก็ได้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ตัว ก็เขาจะเอาเม็ดพันธุ์นี่นะครับ จะหว่านในแปลงที่เตรียมไว้ วันนี้วัดจะผสมให้มันเม็ดพันธุ์กันเนาะ ก็ เนื่องจากว่าฮอนมัน มันใหญ่แล้วก็เม็ดพันธุ์มันก็ ก็ควายนี่รู้ว่าจะผสมทรายครับอันนี้นี่รู้ว่าจะเอาตวงก่อน แปลงหนึ่งเขาจะใช้ประมาณสัก สองจ้อน มันจะได้เสมอกันครับ เราขอตวงตรงนี้ หนึ่งจ้อน ก็เพื่อ ให้มันหูปริมาณมาได้ครับ เราก็จะ มันหูปริมาณว่าเราจะใจหอแปลงนี่ประมาณสักสองจ้อนอาจจะนักไปเหมือนกัน ก็มอกกะข้าวๆครับแต่บางทีมันนักกว่านั้น อ่าสองจ้อนละ ก็เพื่อให้มันได้ ปริมาณในการว่านนะวัดผสมทรายเข้าไปครับ ประมาณ ใจ ก๊อกตวงเข้าไปประมาณสัก ก๊อกกึ่งเพื่อมัน ข่อยนะครับเนาะ ถ้ามันข่อยแปลงตอนนั้นเขาก็จะผสมครับ ผสมเม็ดผักกาด กับทราย ถ้าว่ามันเป็นทรายแห้งจะดีแหมหน่อย นี่ก็ทรายเปียกค่อนข้างเปียกหน่อย เป็นวิธีการที่ว่าเขาจะออยให้มันหรือว่าหวานให้มันถั่วแปลง เผื่อมันได้นักเพิ่มนักมาทำหน่อย เนี่ยผมว่าจะ อาจจะโรย จะโรยเชี่ยที่เขาคลุกแล้ว เนี่ยเข้าไปบนแปลงเลยลงไปบนแปลงเลย วิธีนี้ก็จะทำให้ เม็ดพันธุ์ตกทั่วถึงนะครับ เม็ดพันธุ์จะตกทั่ว มาทีล้ำไปมาห่างล้ำไป การกระทำแบบนี้ก็ทำให้เม็ดพันธุ์ทั่วถึงครับ พันธุ์ทั่วถึง เสร็จไปหนึ่งแปลง
กำมาปืน
ตอนนี้เขาจะผสมพันธุ์มาผสม เม็ดพันธุ์กำเม็ดพันธุ์ผัก แล้วขอตวงกันเนอะเนาะแปลงหนึ่ง ใช่ประมาณสักสองจ้อน หนึ่งจ้อน ประมาณสองจ้อนครับสองจ้อนเขาจะพอ เพราะว่าเกินกว่านั้นไปก็จะเม็ดพันธุ์ก็จะทีลงไป ต้นที่ออกมาก็จะบ่พอใหญ่เราได้ อาจจะผสมทรายเข้าไป ถ้าแปลงใหญ่เขาก็ผสมนักหน่อย แปลงพอใหญ่เขาก็ผสมให้มันดีแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับ คลุกเข้าเม็ดพันธุ์กับทรายให้เข้ากัน เมื่อคลุกพันธุ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหว่านกันครับ มาหว่านแปลงต่อไปเลยว่าจะ มาว่าจะหว่านแล้วเนอะ เตรียมแปลงแล้วก็จะหว่าน จะหว่านแล้วเนอะ ว่าจะหดน้ำน้อยๆให้มันพอให้ดิน จุ่ม บอกให้ดินจุ่มครับ บอกให้ดินจุ่ม คงจะมาสักสองสามวันมันคงจะออก ก็จะมาหดนักต่อใดนะครับ บอกให้เม็ดพันธุ์จุ่มปอ หรือว่าได้มีขี้ไก่หรือว่ามีปุ๋ยคอกที่จะมาลบหน้าหากว่าท่านไหนมี ปุ๋ยคอกหรือขี้ ก็จะสามารถเอามาลบหน้าได้หรือว่าเป็นแกบ แต่รู้ว่าจะทำแบบนี้เลย นี่กันเนาะ หดหน้ามันเสร็จๆกันเนาะ อ่าแล้วละ แล้วแล้ว อันนี้คือแล้วแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้วานแฮมฮอนต่อไปเดี๋ยวอย่าแปลงแฮมอยู่ อย่าแปลงแฮมสองสามฮอนอยู่ อันนี้มันจะแปลงสักสองสามฮอน หดหน้าหมกมันจุ่ม อ่าเรียบร้อยละอันนี้เราจะแปลงฮอนต่อไปเห็นเนาะ ก็เมื่อเขา เอาวานเรียบร้อยหดน้ำเรียบร้อย เนื่องจากว่ามี ปุ๋ยคอกมาลบหน้า ก็เขาก็จะมาลบละ ท่านผู้ชมที่ท่านใดที่จะว่าปลูกผักหว่านผักไว้กินเองอาจจะมีปุ๋ยคอกลบหน้าหรือว่าแกบ ก็สามารถ นำมาลบ หว่านข้างหน้าแปลงได้ เป็นว่าการ หว่านผักของลุงวัด วันนี้สองสามแปลงก็เรียบร้อย ก็คงจะดูเห็นสัก สามสี่วันเห็นสักอาทิตย์ว่า ผักจะออกก็ หรือมันจะออกนักออกน้อยหมกใดที่เขาหว่านไป จะได้ผลหมกใด อันนี้ว่าจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับชมกันเห็น กำหนึ่ง สำหรับคลิปนี้หรือว่าก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมจัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้อีกดีก็ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ โอ้ ผัก ฟักก็ขึ้นของเราครับฟักก็ใหญ่ของเรา ลาบรรยากาศ ตอนแรงๆครับ